สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kannika Phiban รหัส หกห้าศูนย์สี่หนึ่งแปด จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง Vertebral Column กระดูกสันหลัง Vertebral Column หรือกระดูกสันหลังนะคะ ในกายวิภาคของมนุษย์คือ กระดูกแกนของสัตว์มีกระดูกสันหลัง ตั้งแต่ส่วนต้นคอลงมาจนถึงส่วนก้น ภายในมีไขสันหลัง ซึ่งอยู่ในช่องไขสันหลังอีกทีหนึ่ง หน้าที่ของกระดูกสันหลังคือ ป้องกันไขสันหลัง ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง สิ่งที่แนบมาสำหรับครีบอกและกระดูกเชิงกรานและกล้ามเนื้อหลายมัด เพื่อถ่ายทอดน้ำหนักตัวในการเดินและยืน นี่เป็นภาพการจำลองของกระดูกสันหลังนะคะ ส่วนแรกนะคะเป็นส่วนต้นคอคือ cervical นะคะ ประกอบไปด้วยกระดูก เจ็ด ชิ้นค่ะ คือชิ้นที่ หนึ่ง ถึงชิ้นที่ เจ็ด นะคะ ส่วนต่อไปนะคะคือ thoracic ค่ะ จะอยู่ตรงทรวงอกนะคะ จะมีกระดูกทั้งหมด สิบสอง ชิ้นค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ lumbar ค่ะ จะอยู่ตรงเอวค่ะ จะมีกระดูกประกอบไปทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ และส่วนสุดท้ายค่ะ คือ sacrum กับ coccyx นะคะ จะอยู่ติดกัน กระดูกทั้งหมดนี้นะคะ จะรวมเป็นชิ้นเดียวกันเรียกว่ากระดูกก้นกบค่ะ ต่อไปนะคะเป็น typical vertebral นะคะ จะเป็นกระดูกสันหลังทั่วไปค่ะ ลำตัวรองรับน้ำหนักของท้ายรถ โดยทั่วไปจะเป็นรูปทรงกระบอก กระบวนการที่ให้การยืดเกาะของกล้ามเนื้อและเอ็น กระดูกสันหลัง foramen นะคะ ซึ่งไขสันหลังเคลื่อนผ่านไป ต่อไปนะคะเป็น cervical ค่ะ ประกอบไปด้วยกระดูกทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะคะ จะอยู่ตรงส่วนคอค่ะ ถูกสร้างขึ้นจากกระดูกสันหลังส่วนที่มีแนวขวางสำหรับแนวขวางทางผ่านไปยังแนวสันหลัง หลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำค่ะ และต่อไปนะคะ thoracic ค่ะ ประกอบด้วยกระดูก สิบสอง ชิ้นตรงกลางของกระดูกสันหลังค่ะ กระดูกสันหลังเหล่านี้เชื่อมต่อกับซี่โครงของคุณนะคะ ด้านสำหรับกระดูกซี่โครงและเป็นส่วนหนึ่งของผนังด้านหลังของทรวงอกค่ะ กระดูกสันหลังมีหมอนรองกระดูกสันหลังที่แคบและบางมากค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็น lumbar ค่ะ ส่วนล่างสุดของกระดูกสันหลังนะคะ บริเวณนี้นะคะจะมี ห้า กระดูกค่ะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือจะมีกระดูก ห้า ชิ้นนะคะ บริเวณกระดูกสันหลังส่วนเอวจะมีขนาดใหญ่ที่สุดคือ lumbar ค่ะ กระดูกสันหลังของกระดูกสันหลังส่วนเอวแต่ละข้างมีรูปร่างเป็นไตค่ะ ต่อไปนะคะเรามาทำความรู้จักกับ cervical vertebra นะคะ เป็นสิ่งสำคัญของกระดูกสันหลังอีกส่วนหนึ่งคือ ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการหมุนค่ะ ชิ้นแรกนะคะคือ Atlas ค่ะ หรือ ซี หนึ่ง เป็นกระดูกสันหลังส่วนคอชิ้นแรกค่ะ เป็นกระดูกสันหลังที่ต่อกับกะโหลกศีรษะโดยตรง ลักษณะที่สำคัญคือจะไม่มีส่วนของ body แต่ตรงกลางจะเป็นช่องเปิดใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยแนว กระดูกโค้งทั้งด้านข้าง ด้านหน้า และด้านหลังที่บริเวณผนังด้านข้างของช่องนี้ค่ะ อีกทั้งนะคะ ด้านบนก็จะเป็นจุดต่อกับปุ่มท้ายทอยด้วยค่ะ และชิ้นด้านล่างนะคะคือ Axis หรือ ซี สอง ค่ะ เป็นกระดูกชิ้นที่ทำหน้าที่ในการหมุนคอ ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการหมุนคอทั้งหมดของคนเรานะคะ จะเกิดขึ้นที่ข้อต่อกระดูก ซี หนึ่ง และ ซี สอง ค่ะ